มา
เอาค่ะ
หยิบเลย
อันนี้อันหนึ่ง เอานี่พี่เอา ให้พี่เอา
นี่ครับ
หรือเอาทั้งสองอัน
เอาสองอันเลย ระวังหล่นนะ นี่ ที่หมดเนี่ยอันนี้คือคนชอบมากสุด ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วครับสำหรับ ข้าวต้มมัดนะครับโรงพยาบาลเซ็นหลุยส์ถุงเขาจะใส่ถุงให้นะครับ ดังขนาดทำถุงได้เลยครับเนี่ยโรงพยาบาลเซ็นหลุยส์ข้าวต้มมัดเซ็นหลุยส์นะครับเราก็ซื้อมาตามที่เมื่อกี้ตอนต้นของคลิปนะครับ กลับมาถึงห้องแล้วมาแกะกินกันดูครับว่า รสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
แกะทีละอัน
แกะดูครับ นะครับก็เหมือนข้าวต้มมัดทั่วๆไปครับข้างนอกนะครับก็จะลื่นๆมันๆเหนียวๆมือหน่อยนะครับ นี่ครับได้มาแล้วครับลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง เนื้อข้างในนะครับอันนี้ไส้น่าจะเป็น
ถั่ว
ไส้ถั่วครับ ชิมเข้าไป เป็นไงบ้างครับ ไหนๆผมลองชิมดูสิ ชิมมา
มันเป็นไส้ถั่วแล้วก็
มุกยากคล้ายๆขนม เข่ง ของไส้ถั่ว
ถั่วเหลือง
มัน ผมว่าก็โอเคครับ ไหนขอลองอีกไส้หนึ่งนะครับ
อันนี้เป็นเผือกถั่วดำ
เผือกถั่วดำครับ ยิ่งซ่อมมากสุดนี้ผมชอบไส้กล้วยนะครับแต่รู้สึกหมดเมื่อกี้
ใช่กล้วยถั่วดำหมด
เอาละครับ อันนี้ไส้อะไรนะครับ
เผือกถั่วดำ
เผือกถั่วดำนะครับ ก็ไส้พวกนี้ปกติ ผมไม่ค่อยได้กินผมจะกินไส้กล้วยตลอดนะครับ เผือกถั่วดำจะเป็นยังไงนะครับลองชิมดูครับ ก็ คล้ายๆกับไส้ถั่วนะ เพียงแต่มีความรู้สึก รสถั่วดำมาด้วย โดยรวมผมว่าก็รสชาติใช้ได้ครับถ้าใคร ไปตรวจรักษาหรือไปเยี่ยมคนไข้ก็สามารถลองซื้อมาชิมกันดูได้แต่ผมคิดว่าไส้กล้วยน่าจะอร่อยที่สุดเพราะหมดก่อนเพื่อนเลยนะครับ สำหรับ ข้าวต้มมัดโรงพยาบาลเซ็นหลุยส์ก็ขอจบราคาเท่าไหร่นะครับ
อันนี้ กล้วยถั่วดำกับเผือกถั่วดำจะมัดละ20ส่วนอันนี้
มัดละ 20ก็คือมี2อันใช่ไหม หรือมีอันเดียวเลย
อันเนี้ย
20 บาทจะได้อย่างนี้นะครับ
อันนี้ 20 บาท แต่ว่าไส้ถั่วมันจะเป็นแค่กลีบเดียวแบบเมื่อกี้ที่เรา
ลอง
แกะออกมาอันนี้จะ15 บาท ถั่วเหลือง
ถั่วเนี่ยก็คือจะเป็นไส้น้อยที่สุด15 บาทนะครับลองไปซื้อชิมกันได้ถ้ามีโอกาสแวะไปที่โรงพยาบาลเซ็นหลุยส์นะครับตรงถนนสาทรนั่นเองนะครับ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ